อิ่มแล้วพี่น้อง กินข้าว บาดนี้มากินแก้วมังกรกันบาดนี้ กินข้าวอิ่ม <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วก็กินแก้วมังกรต่อ กินขม กินขมแล้วมากินหวาน <laughs> ล้างปากเนาะ เอากินอันนั้นก็สิคาวอยู่ติ เพิ่นสิว่า คาวอยู่นั่นแหล้ว กินปลาทูนำแหมจ้ะ <laughs> กินปลาทูนำมันเลยคาว อยู่ในบ้านปานอยู่ท่งอยู่ท่าพู้นเด้พี่น้อง จักเสียงนกเสียงกาหลาย เฮ็ดคลิปก็เสียงไก่แหน่ เสียงนกแหน่ เสียงกาแหน่ เพิ่นว่าบ่ให้มีเสียงรบกวน มันบ่มีก็บ่ได้แล้วเนาะ มันอยู่กับนกกับกา กับไก่ หาลางคลิปมาฮ้องแตกยามยามอยู่ไก่น้อย เข้าในห้องได้อยู่ คันออกมานอกห้อง เสียงนกว่าซั่นยั่วยั่วอยู่ เสียงนกแตกยาวยาว เว้าเรื่องเงินบนอากาศ ผู้ใดก็อยากได้เนาะ มาเฮ็ด เห็นเพิ่นได้ ก็มาเฮ็ดนำกัน มาไขว่มาคว้าเอานำกัน มาซ่อยกัน จับมือกัน ดันกันไป ข้อยดันเจ้า เจ้าดันข้อย มันต้องมีนะ จักมื้อใดมื้อหนึ่ง มื้อของเฮาเนาะ สู้ไปนำกัน สู้เอาเงินบนอากาศ ผู้ใดขยันไวก็ผู้นั้นละได้ไวว่าซั่น ขยันอยู่นั่นแหล้ว ว่าแต่ฮู้เมียขึ้นมา มือซาวใส่โทรศัพท์โลดเนาะ ฮู้เมียเดิกซาวเดิก ฮู้เมียสวยซาวสวยล่ะค่ะ ผู้ใดก็ได้ เอ้า ตามนี้ล่ะพี่น้อง